คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอาล่ะมาทุกคนวันนี้เรามี point นะผมอยู่ที่ 1,000 point นะผมกับเกมตีตุ่นกันนะครับในวันนี้ โอเคมาก็เดี๋ยวนี้เป็นไงนะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าทุกคน ไป ปรับที่5นะผมไปลุยกันเลยครับ มา ไม่เข้าอีก โอ้ โหโคตรเซ็งเลยเฮียไม่เข้าสักตัวอุ้ยโอเคมาตัวนึงครับผม มา เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มาป่าไหมมันเจาะมันเจาะโอ้โหไม่เข้าเฮีย ตีก็ตึงเกิน กระต่ายไม่มาอุ้ยแต่ตัวนี้มาผมละ50สวย มาราชินีราชินีเข้าหน่อยเข้าหน่อยโอ้โหไม่เข้าอีกอะไรวะ โอ้ตายตายตายเฮียวันนี้ตียากอยู่เนี่ย โอเคกระต่ายมาผมสวย โอเคราชินีราชินีครับลองสุ่มดู มาป่ะมาป่ะไม่เข้า เชี่ยลดลงรัวๆเลยว่ะทุกคนผมเอ้ยรู้ช่วงนี้แม่งไม่ใช่ช่วงการเล่นตีวะเนี่ย โอเคเหมือนเริ่มยากแล้วนะครับอุ้ยกระต่ายมาผม อุ้ยโอเคมาอาทิตย์มา ได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ย ไปยังสู้ได้อยู่ยังสู้ได้อยู่ โอเคมาอยู่ครับผม อ่ะ40 40กูว่าว่ะตอนเนี้ย หมดสูงหมดสูงไม่เข้า โอ้ตาย อาชาอาชาอาชา โอ้ไม่มาอีกแล้วอะไรกันเนี่ย เฮียตียากจังวะวันนี้ โอ้โหดูดิทุกคนคือแบบถ้าผมจะตีตัวไหนมันก็อุ้ยเอ้าราชินีมาโอเค เชียโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้คืนกลับคืนมาอยู่นะผม โอเคผมขอขึ้นเป็นเอา15เลยแล้วกันไป วันนี้ขอเสี่ยงเลยแล้วกันนะครับ ได้ก็ได้ผมไม่ได้คือเลิกครับเกมนี้ ผมไปเข้าว่าอุ้ยโอเคราชามาโอเคดีกลับมาที่ 1,400 นะครับผม โอเคระเบิดมาด้วยโอเคมา 1,900 ละไป ต่ออีกหน่อยขออีกหน่อยขออีกหน่อย โอ้โหเฮ้ยเอ้ยเริ่มตึงมืออีกแล้วว่ะ เชี่ยลดลงรัวๆเลย โอ้ แม่งเอ้ยกลับมาที่พันโอเค 1,300ครับผม โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว โอเคได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ย โอเคกระต่ายมาโอเคตอนนี้อยู่ที่ 1,800 นะครับผมไปแต่ดูทรงแล้วเหมือนจะเริ่มไม่เข้าอีกแล้วนะตอนนี้อุ้ยโอเคมา ได้อีกได้อีกได้อีกโอเคกบมาผม โอเคเริ่มติงคืนกลับมาละ โอเคผมเริ่มยากแล้วว่ะวันเนี้ยเห็นไหมเนี่ยกลับมาเหลือ 1,500 อีกแล้วว่ะโอ้ตาย โอ้ไม่เอานะ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย โอเคกระต่ายมาผมไป 1,600 รอบเว้ย โอเค300โอเคผมว่าผมพอนี้ก่อนดีกว่าทุกคนวันนี้ผมเอาแค่ 1,700 พอแล้วกันนะวันนี้เอาสัก700ก็โอเคอยู่นะครับผมในคลิปนี้นะงั้นผมว่าผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับผมวันนี้ตียากใช้ได้เลยเนี่ยแต่ก็อย่างน้อยก็ได้มานะผมถึงจะไม่ถึงหลักพันนะแต่ก็ก็ถือว่าได้อยู่นะครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะผมในคลิปหน้า สวัสดีครับบาย